พอดีว่ามันมีเรื่องอะนะมีสายข่าวมารายงานน้องๆเนี่ยทักมารายงานหลายคนเลยบอกว่ามีช่องติ๊กตอกก๊อปช่องพี่ไปตอนแรกพี่ก็ไม่ได้อะไรนะลองเข้าไปดูโอ้โหมันไม่ใช่ก๊อปคลิปนะมันก๊อปไปหมดเลยก๊อปโลโก้ก๊อปชื่อช่องด้วยอันนี้ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะน้องๆเด็กๆอันนี้จําไว้เลยถ้าใครไม่รู้แล้วไปทําอย่างนี้นะมันมันมีความผิดนะน้องๆถ้าน้องๆเอาโลโก้พี่ไปเนี่ย แล้วเกิดมีคนไปจ้างงานน้องๆจริงๆหรือน้องๆไปทําอะไรที่มันเสื่อมเสียคือเขาไม่มาด่าน้องๆไงคือมึงใช้โลโก้กูใชช่องกูเ็าจะมาแจ้งความจับกูไอ้เฮียกูเลยมาออกตัวก่อนเลยนะเฮียนี่ไม่ใช่ช่องกูไม่ทําเสมือนเลยแล้วมีเด็กคิดว่าเป็นช่องกูจริงๆด้วยเกิดสปอนเซอร์น้ําดื่มตาสิงไปเข้าทิกต o อกทำไงอ่ะเราจ้างให้ไอ้ช่องนี้ทาคลิปแล้วมันทําออกมาไม่ได้จริงๆมันไม่ใช่ตัวกูจริงๆไงมันทำได้แล้วเขาจะมาจับใครเขามาจับกูไอ้เฮียกูเสียหายนะเนี่ยนี่กูบอกเลยนะให้มึงหยุดทําอย่างนี้เลยนะ ไม่งั้นกูคงต้องไปแจ้งความเอาไว้ก่อนเนี่ยเพราะช่องมันใหญ่นะเนี่ยมึงดูได้ถูกใจเป็นหมือนอ่นน่ะเกิดมันไปด่าใครหรือเอาคลิปใครไปลงไปทําตัดต่อเฮี้ยอะไรเนี่ย๋ยวเขาคิดว่าเป็นกูไงเฮี้ยงานเข้ากูเลยคลิปนี้กูก็จะเก็บไว้เป็นหลักฐานนะมึงก็เป็นพยานให้กูด้วยเนี่ยคลิปล่าสุดมันเอาเคียนเอไปลงไอเฮี้ยแปว่ามึงต้องดูมึงต้องดูช่องกูอยู่แน่ๆเนี่ยมึงต้องได้เห็นคลิปนี้ไอเฮี้ยมึงหยุดทำเลยนะน้องๆทุกคนพี่ฝากไปด้วยเออฝากไปเม้นในช่องมันหน่อยให้คนที่เขาไม่รู้เนี่ยเขารู้ บอกว่าไอ้เฮียเนี่ยไม่ใช่ช่องกูแล้วกูก็บอกให้มันหยุดแล้วเออนี่เป็นหลักฐานก่อนนะเดี๋ยวมันไปสร้างเรื่องอะไรในอนาคตเนี่ยมันจะมารำบากกูทีหลังเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ทิกตอกของมันเนี่ยเอาไว้ข้างล่างนะเออฝากฝากไปพิมพ์บอกด้วยเฮียไม่ใช่ช่องกูส่วนทิกตอกช่องพี่อ่ะพี่จะทำแล้วเห็นอย่างงี้กูคิดได้เลยโอเคกูจะทําและจะได้ไม่มีใครมาแอบบอ้างเอาคลิปกูไปลงอีกทิกตอกช่องพี่เนี่ยสามารถเข้าไปกดได้นะถ้าใครเล่นในโทรศัพท์เนี่ยก็เข้าไปกดตรงข้อมูลเออมันจะมีเขียนว่าทิกตอกอย จะมีไอคอนติ k กตอกอยู่อ่ะแคปภาพไว้ให้ละหรือกดตรงเดสคริปชันก็ได้อ่ะเดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ส่วนไอช่องนี้เนี่ยไม่ใช่ช่องกูเห็นมันไล์เยอะๆไอผู้ติดตามเยอะๆเ่ยไม่ใช่ช่องกูนะ